กรมอุตุเตือนร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ สัปดาห์นี้ทุกภาคยังมีฝนตกต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ และระวังฝนตกหนักในช่วงกลางคืนด้วยค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้ากรมอุตุเตือน ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งลูก ที่มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อน ทุกภาคจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีก โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 12 สิงหาคมค่ะสำหรับสภาพอากาศเรดาร์ฝนย้อนหลังในวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทุกภาคก็ยังคงมีฝนตกค่ะ โดยจะตกเยอะก็คือตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ตกหนักในพื้นที่ของภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือตอนล่างค่ะ โดยบางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องมาจนถึงช่วงกลางคืน ช่วงดึกแล้วก็ช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสนะคะ ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนอง ประจำวันที่ 4 สิงหาคม กรมอุตุเตือน ภาคเหนือฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานฝน 60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคกลางฝน 60% ของพื้นที่ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกฝน 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนฝั่งอันดามันฝน 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศ 10 วันข้างหน้าจาก Facebook ของกรมอุตุค่ะ ในสัปดาห์นี้ทั่วไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ โดยในช่วงวันที่ 3-6 สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ และจากนั้นในช่วงวันที่ 7-12 สิงหาคม ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ จึงทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และตกต่อเนื่อง โดยมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ คลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้น ต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกสะสม ระวังฟ้าผ่า น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ตลอดช่วงนี้ ชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ ต่อไปอัปเดตเส้นทางว่าที่พายุที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ ในทะเลจีนใต้มีหย่อมความกดอากาศต่ำ 96W เมื่อหย่อมลูกนี้สลายไปในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงประมาณวันที่ 7-8 สิงหาคม จะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวในทะเลจีนใต้ และมีโอกาสสูงที่จะพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนระดับพายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนค่ะ โดยในวันที่ 10 สิงหาคม แบบจำลอง ECMWF ล่าสุดค่ะ ให้เคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งของประเทศจีนตอนใต้ค่ะผ่านเกาะไหหลำค่ะ และเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบน และวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ เคลื่อนเข้าสู่สปป.ลาวค่ะ และอาจจะผ่านบางส่วนของภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางด้านตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน จะต้องระวังฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์หน้า ส่วนภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบทางอ้อม จากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้น ก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักได้เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่น 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอค่ะ เริ่มดูกันที่ช่วงเที่ยงของวันพฤหัสที่ 4 สิงหาคมค่ะ ภาคเหนือกับภาคอีสานอาจมีฝนตกบางแห่งนะคะ มีสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดของภาคเหนือค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายค่ะ แม่ฮ่องสอน ตาก แพร่ เพชรบูรณ์ ส่วนอีสานก็จะมีสีเน้นทางตอนบนและด้านตะวันออกของภาคค่ะ แถวจังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจ อุบล ศรีสะเกษ สกลนคร ขอนแก่น อุดร หนองบัวลำพู แล้วก็เลยค่ะ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าเขียวจันทบุรี ตราดเป็นส่วนใหญ่ ภาคกลางสียังค่อนข้างน้อยนะคะ มีเล็กน้อยแถวกาญจนบุรี ส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะ บ่าย 3 วันพฤหัสที่ 4 สิงหาคมค่ะ ภาคใต้มีสีส่วนใหญ่แถวเพชรบุรี แล้วก็แถวหัวหินนะคะ ภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าทุกจังหวัด มีสีเขียวที่ปราจีนบุรีนครนายก ภาคกลางสีเริ่มเข้ามาปกคลุมทุกจังหวัดแล้วค่ะ โดยมีสีเขียวเหลืองช่วงจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุมธานี และกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ภาคเหนือสีปกคลุมเกือบทุกจังหวัดค่ะ โดยมีสีเขียวเหลือง ส่วนใหญ่ทางฝั่งตะวันตกของภาคนะคะ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลกค่ะ แล้วก็จังหวัดอื่นก็จะเป็นสีฟ้า สำหรับภาคอีสานสีก็จะเยอะขึ้นนะคะ มีสีปกคลุมเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นบางส่วนของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนฝั่งที่มีสีเยอะนะคะ สีเขียวเหลืองเลยก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจ อุบล ศรีสะเกษค่ะ เย็นวันพฤหัสค่ะ สีจะลดลงนะคะ ภาคใต้สีน้อยมากค่ะ มีสีอ่อนๆ ช่วงเพชรบุรี หัวหินค่ะ ภาคตะวันออก เหลือสีแถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี ภาคกลางค่ะ สีจะเยอะขึ้นนะคะ ระวังฝนในช่วงเย็นถึงค่ำด้วยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงกลางๆภาคนะคะ นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุม สุพรรณ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง นครปฐม กรุงเทพปริมณฑลค่ะ ภาคเหนือสีลดลงนะคะ โดยมีสีส่วนใหญ่ทางตอนล่างของภาคค่ะ แถวพิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็สีฟ้าอ่อนๆเล็กน้อยแถวเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก น่าน อุตรดิตถ์ ภาคอีสานสีลดลงค่ะ โดยมีสีส่วนใหญ่ทางตอนล่าง นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีค่ะ โดยเฉพาะตอนล่างของจังหวัดศรีสะเกษและอุบล เป็นสีเขียวเหลืองนะคะ สีฟ้าอีกก็คือบึงกาฬ นครพนม หนองคาย มหาสารคาม ร้อยเอ็ดค่ะ ค่ำวันพฤหัสที่ 4 สิงหาคม ภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกมีสีทุกจังหวัดนะคะ โดยมีสีเหลืองแถวจันทบุรี สีเขียวเหลืองแถวสระแก้ว ฉะเชิงเทราค่ะ ภาคกลางสีจะขยับไปด้านตะวันออกของภาคมากยิ่งขึ้นนะคะ มีสีเขียวเหลืองนครสวรรค์ค่ะ สีฟ้าอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพปริมณฑลค่ะ ส่วนฝั่งตะวันตกของภาคไม่ค่อยมีสีค่ะ ภาคเหนือสีน้อยลงอีกนะคะ เหลือสีส่วนใหญ่ทางตอนล่างของภาคค่ะ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ส่วนภาคอีสานค่ะ มีสีทางตอนบนและตอนล่างของภาคนะคะ สีฟ้าเขียว หนองคาย อุดร บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมาค่ะ บุรีรัมย์ สุรินทร์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลค่ะ ตี 1วันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมค่ะ ภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆ ส่วนใหญ่แถวฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยองค่ะ แล้วก็สีเขียวเหลืองแถวจันทบุรี ตราด ภาคกลางสีน้อยลงอีกค่ะ เหลือสีฟ้าเล็กน้อยช่วงกาญจนบุรี ทองผาภูมิ นครสวรรค์ สมุทรปราการ กรุงเทพค่ะ ภาคเหนือมีสีฟ้าส่วนใหญ่จังหวัดน่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนอีสานค่ะจะมีฝนเยอะทางตอนบนและด้านตอนออกของภาคนะคะ สีเขียวเหลือง บึงกาฬ หนองคาย อุดร สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ต่อไป 6 โมงเช้าวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมค่ะ ภาคใต้มีสีเล็กน้อยแถวประจวบชุมพรเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ ฝนหรือเมฆนะคะ ภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อย ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลางไม่มีสี ภาคเหนือสีเล็กน้อยแถวจังหวัดตาก พิษณุโลก อีสานสีลดลงนะคะ แต่ยังคงเน้นทางจังหวัดใกล้ชายแดนลาวค่ะ หนองคาย บึงกาฬ นครพนม อำนาจ แล้วก็อุบลค่ะ เที่ยงวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมค่ะ สีเริ่มเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ แต่ในทางภาคใต้สียังคงน้อยอยู่ค่ะ ภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าทุกจังหวัด มีสีเขียวที่จังหวัดตราดค่ะ แล้วก็ฉะเชิงเทรา ภาคกลางสียังน้อยอยู่นะคะ มีสีฟ้าเล็กน้อยแถวกาญจนบุรีตอนบน นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุม แล้วก็แถวกรุงเทพ จังหวัดที่ติดทะเลด้วยค่ะ ภาคเหนือสีเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นสีฟ้าเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นทางตอนบนค่ะ แถวเชียงราย พะเยา แล้วก็ตอนบนของเชียงใหม่ไม่ค่อยมีสี ภาคอีสานสีตอนเที่ยงยังน้อยอยู่นะคะ จะเป็นสีฟ้าอ่อน ส่วนใหญ่ฝั่งจังหวัดเลย ชัยภูมิ แล้วก็อุบลค่ะ บ่าย 3 วันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมค่ะ ฝนเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ภาคใต้ก็มีสีน้อยค่ะ มีแค่ช่วงตอนบนเพชรบุรีประจวบและชุมพรเป็นสีฟ้าค่ะ ภาคตะวันออกเป็นสีมีสีทุกจังหวัดและมีสีเขียวเหลือง ปราจีนบุรีนครนายกสระแก้ว ภาคกลางสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดค่ะ โดยสีเข้มส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงกรุงเทพปริมณฑลช่วงลพบุรีสระบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ภาคเหนือสีเพิ่มขึ้นค่ะ สีปกคลุมทุกจังหวัด โดยมีสีเขียวเหลืองช่วงเชียงใหม่ ลำปาง อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อีสานสีเพิ่มขึ้นค่ะ สีปกคลุมเกือบทุกจังหวัดแล้วนะคะ โดยเฉพาะสีเขียวเหลืองอยู่ในช่วงจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล อำนาจเจริญ และมุกดาหารค่ะ เย็นวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมค่ะ ภาคใต้สียังคงน้อยอยู่นะคะ มีสีฟ้าแค่ช่วงจังหวัดประจวบตอนล่าง ชุมพร และก็ระนองค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ สีเขียวเหลืองช่วงปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี ระยอง สีฟ้าสระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ภาคกลางค่ะ สีส่วนใหญ่ก็จะขยับมาอยู่ช่วงกลางๆภาคนะคะ ฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรีสีจะเริ่มน้อยลงค่ะ จะมีสีเขียวเหลืองนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพปริมณฑลค่ะ ภาคเหนือสีเริ่มเบาบางลงนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนกระจายเกือบทุกจังหวัด โดยเฉพาะตอนล่างของภาคค่ะ แถวเพชรบูรณ์นะคะ ภาคอีสานสียังคงเยอะอยู่นะคะ โดยส่วนใหญ่สีเขียวเหลืองค่ะ จะไปเยอะทางฝั่งมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร กาฬสินธุ์ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลค่ะ แล้วก็แถวบึงกาฬ แถวสกลนครนะคะ จังหวัดอื่นก็จะเป็นสีฟ้าอ่อน ยกเว้นฝั่งจังหวัดชัยภูมิ ฝั่งนครราชสีมา สีก็จะเริ่มน้อยลงแล้วค่ะ ช่วงค่ำๆวันศุกร์นะคะ ภาคใต้สียังคงน้อยค่ะ มีสีฟ้าแค่ช่วงชุมพร ระนอง พังงาค่ะ ภาคตะวันออกยังมีสีทุกจังหวัด และมีสีเขียวเหลืองสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลางสีเริ่มขยับออกไปค่ะ เหลือฝั่งนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และทางฝั่งจังหวัดที่ติดกับภาคตะวันออก ภาคเหนือสีน้อยค่ะ เหลือสีส่วนใหญ่ทางตอนล่างของภาคค่ะ ภาคอีสานค่ะ มีสีส่วนใหญ่นะคะ สีเขียวเหลืองบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจ อุบล ศรีสะเกษค่ะ แล้วก็นครราชสีมาค่ะ คลิปนี้ดูแนวโน้มฝนสั้นๆ 2 วันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานดูแบบยาวๆ 10 วันไปแล้วค่ะ พรุ่งนี้มาอัปเดตแบบจำลองกันใหม่นะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันพฤหัสที่ 4 ไปจนถึงเที่ยงวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมค่ะ สถานที่แรกบางไทรอยุธยา วันพฤหัสมีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 3-4 มิลลิเมตรค่ะพะโตะและปะทิวจังหวัดชุมพร วันพฤหัสค่าฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ช่วงเช้ามีค่าฝนเล็กน้อย 1 มิลลิเมตร ส่วนช่วงกลางวันไม่ค่อยมีค่าฝนค่ะ จะมีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตรไปจนถึงช่วงเที่ยงวันศุกร์ค่ะ ท่าวังผาและภูเพียงจังหวัดน่าน วันพฤหัสมีค่าฝนในช่วงบ่าย 4 มิลลิเมตร วันศุกร์ช่วงเช้ามีค่าฝน 2 มิลลิเมตร และช่วงบ่ายอีก 1-2 มิลลิเมตร บ้านขุมเงินยโสธร วันพฤหัสมีค่าฝนช่วงเย็น 6 มิลลิเมตร ช่วงดึก 2 มิลลิเมตร เช้ามืดวันศุกร์ 5 มิลลิเมตร บ้านโค้งวิไลกำแพงเพชร วันพฤหัสมีค่าฝนช่วงเย็น 4 มิลลิเมตร ส่วนวันศุกร์เริ่มมีค่าฝนช่วงเย็นค่ะ คำตากล้า และวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันพฤหัสมีค่าฝนเกือบตลอดทั้งวันค่ะ ช่วงเช้า 5 มิลลิเมตร ช่วงเย็น 3 มิลลิเมตร ช่วงค่ำ 6-8 มิลลิเมตร เช้ามืดวันศุกร์ 3-4 มิลลิเมตร แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ วันพฤหัสค่าฝนเล็กน้อย ช่วงกลางวันช่วงละไม่ถึง 1 มิลลิเมตร ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ โนนสูงและอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วันพฤหัสมีค่าฝนในช่วงค่ำๆค่ะ 2-3 มิลลิเมตร เวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันพฤหัสไม่มีค่าฝนค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ส่วนเช้าวันศุกร์ก็ยังไม่มีค่าฝนค่ะ เวียงเทิงจังหวัดเชียงราย วันพฤหัสมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึงเย็นช่วงละไม่ถึง 1 มิลลิเมตร เมฆครึ้มหรือฝนเบาบางค่ะ เช่นเดียวกับเที่ยงวันศุกร์ที่มีค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตร หลักช้าง ช้างกลางนครศรีธรรมราช รวมทั้งสิชลนครศรีธรรมราช วันพฤหัสถึงเที่ยงวันศุกร์ไม่มีค่าฝน ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันพฤหัสถึงเที่ยงวันศุกร์ไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ละอุ่นจังหวัดระนอง วันพฤหัสมีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ ค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงค่ำค่ะ จากนั้นเช้าวันศุกร์เป็นค่าฝนต่ำๆตลอดช่วงนะคะ ช่วงละไม่ถึง 1 มิลลิเมตร อาจมีฝนเบาบางหรือเป็นแค่เมฆครึ้มค่ะ บ้านแม่ละเมาและแม่สอดจังหวัดตาก วันพฤหัสจะมีค่าฝนต่ำๆตลอดทั้งวันค่ะ ช่วงบ่าย 1-3 มิลลิเมตร ช่วงเย็น 2 มิลลิเมตร ช่วงค่ำ 2 มิลลิเมตร และช่วงบ่ายวันศุกร์อีก 1 มิลลิเมตร บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ วันพฤหัสมีค่าฝนในช่วงค่ำ 3 มิลลิเมตร โพประทับช้างพิจิตร วันพฤหัสมีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 2-3 มิลลิเมตร วันศุกร์เริ่มมีค่าฝนช่วงเย็นค่ะ หล่มสักเพชรบูรณ์ วันพฤหัสเริ่มมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงเที่ยง 7 มิลลิเมตร ช่วงเย็นถึงค่ำ 1-2 มิลลิเมตร ช่วงดึกอีก 2 มิลลิเมตร ส่วนวันศุกร์ช่วงบ่ายเริ่มมีค่าฝนที่ 2 มิลลิเมตรค่ะ ท่าระบาดชัยนาท วันพฤหัสมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเย็นถึงค่ำ 1-2 มิลลิเมตร วังทองพิษณุโลก วันพฤหัสมีค่าฝนต่ำๆตลอดทั้งวันค่ะ ช่วงเช้าเมฆครึ้มหรือฝนเบาบาง ช่วงเย็นถึงค่ำ 1-2 มิลลิเมตร เช้ามืดวันศุกร์ 6 มิลลิเมตร และเย็นวันศุกร์ก็ยังมีค่าฝนเพิ่มขึ้นอีกค่ะ อำเภอเมืองอุบลราชธานี วันพฤหัสมีค่าฝนช่วงเย็น 9 มิลลิเมตร เช้ามืดวันศุกร์ 5 มิลลิเมตร และช่วงเย็นวันศุกร์ยังมีค่าฝนอีกค่ะ ศรีสำโรงสุโขทัย เช้าวันพฤหัส 2 มิลลิเมตร เย็นวันพฤหัส 4 มิลลิเมตร และสุดท้ายบ้านโป่งราชบุรี วันพฤหัสมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็นถึงค่ำ 1-2 มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ